สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายดาวคือเก่ายามเช้าๆ เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4 ค่ะทุกคนค่ะ ยายดาวจะพามาอ่อมหวายเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่หวายเอามาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ก็บ่ทันได้เฮ็ดกินจักเทื่อ ยายดาวเอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหางหวายเนาะ ที่ป้าเพิ่นปอกให้แล้วเนาะ ของฝากจากเชียงรายค่ะ อันนี้นะคะ ยายดาวก็จะพาพี่น้องมาอ่อมเนาะ นี่ค่ะ มีใบยะนางเนาะค่ะเนาะ วัตถุดิบก็จะมีใบยะนางนะคะ แล้วก็จะมีข่าเนาะ มีเห็ดนะคะ สามอย่างนะคะ แล้วแต่เฮาจะใส่จ้ะ ยายดาวก็จะใส่กระดูกหมูนำเนาะ ซี่โครงอ่อนนะคะ มีลูกโดดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นใบยะนางนำกันเนาะ ใส่ข้าวเบือนะคะ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องจ้า เอาแซ่บเฮาว่าเนาะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นหางหวายค่ะทุกท่าน ป้าเพิ่นก็จะเฮ็ดห่อตองมาให้เรียบร้อยเนาะ ให้น้องปอยเอามา ไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า หางหวายนะคะ หางหวาย นี่นะคะทุกท่านค่ะ หางหวายยายดาวก็ผ่าเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สีก็จะคล้ำๆ จักหน่อยเนาะ ทิ้งไว้นานแล้วค่ะ ทิ้งไว้โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีน้ำยานางที่ยายดาวปั่นใหม่ๆ เนาะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ กระดูกหมูก็สับแล้วค่ะ มีข่ากับลูกโดดนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดเนาะทุกคนเนาะ เป็นพริกที่ยายดาวตำแล้วเด้อค่ะ ใส่ข้าวเบือเนาะ พริกแห้งเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ ทำง่ายๆ จ้า ยายดาวก็จะใส่น้ำยานางลงไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าไผบ่สะดวกซื้อก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีขายเนาะ ยายดาวก็จะใส่ซี่โครงลงไปก่อนเนาะค่ะ ยายดาวจะไปเคี่ยวก่อนทุกคนค่ะ ตามด้วยพริกค่ะ ที่ยายดาว พริกกับข้าวเบือเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่น่ะเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนาะ เฮาก็มาตำมาไว้ก่อนเนาะค่ะ เฮาก็มาตำจ้ะ ยายดาวก็จะคนๆ บัดนี้พี่น้อง เมนูอาจจะเป็นตายาก แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วแซ่บพี่น้องจ้า เฮาสิไปเคี่ยวกระดูกหมูกันเนาะค่ะบัดนี้ เคี่ยวก่อนเนาะค่ะเนาะ มานี่ค่ะ ยุงก็หลายหลายพี่น้อง ให้กระดูกหมูสุกจักหน่อย ยายดาวจั่งจะใส่หวายลงเนาะค่ะเนาะ เดือดแล้วเนาะค่ะทีนี้ หมูก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่หางหวายลงไปเลยค่ะ ก็จะคนเคี่ยวไปก่อนเนาะพี่น้อง กระดูกหมูไผบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ แต่ยายดาวใส่เนาะ เพื่อความนัวเนาะค่ะ ผู้ใดเคยกินก็สิฮู้เนาะพี่น้องว่าหวายมันเป็นรสชาติแบบใดเนาะ อาจจะขมๆ นิดๆ นะคะ ทีแรกยายดาวก็กินบ่เป็นดอกค่ะ เดือดแล้วเนาะค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ ทุกท่านค่ะ ลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำปลาร้า ชูรสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ถ้าบ่พอเราก็จั่งเติมใหม่เนาะค่ะเนาะ ตามนั้นค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำปลาร้าก่อนค่ะบัดนี้ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ กะเอาเนาะพี่น้อง แซ่บๆ เด้อค่ะ ปรุงตามใจชอบนะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้เลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดฟางอาจจะบ่ค่อยสวยเนาะพี่น้อง เห็ดเฟืองเนาะ แช่ตู้เย็นนะมันจะซ้ำๆ แบบนี้แหละค่ะ นะคะ พี่น้องค่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่ง คนๆ นะคะ แล้วก็จะเคี่ยวไปอีกสักพักเนาะพี่น้องเนาะ ชิมรสตามใจชอบนะคะเด้อ ผู้ใดมักแบบใดก็ใส่เนาะ มักปลาร้าหลายก็ใส่ ปลาแดกหลายก็ใส่เด้อค่ะเด้อ เอาแซ่บเฮาว่าพี่น้องค่ะ ปล่อยไว้ก่อนค่ะ ใส่ลูกโดดลงเลยค่ะทุกคนค่ะ ลูกโดดนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เดือดปุบๆ แล้วก็เป็นตาแซ่บจ้าพี่น้องจ้า พรุบๆๆ นะคะ เดี๋ยวรอชิมรสดูตามใจชอบนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผักอีตู่หรือว่าแมงลักก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องจ้า บัดนี้ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักอีตู่ก็จะมีเหี่ยวๆ นะ เพราะว่าตู้เย็นมันเย็นหลายนะพี่น้อง มันจะซ้ำๆ นะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะบัดนี้ ไปกินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ตักใส่ถ้วยนำยายดาวเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยจ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้แกงอ่อมหวายยายดาวก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขมอ่อมล่อมกำลังดีเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะ ผู้ใดที่มีหวายหลายๆ หาได้ง่ายๆเนาะ มันจะมีหวายน้อยแล้วก็หวายใหญ่เนาะพี่น้อง ประมาณนั้นค่ะ ซื้อก็ได้เด้อค่ะ ที่เขาปอกแล้วเนาะ เอาง่ายๆจ้า คลิปนี้ยายดาวก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายดาวนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ นี่นะคะทุกท่าน เมนูนี้เพื่อนๆก็รอกินนะคะ เสร็จแล้วยายดาวก็จะแบ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ เอาถ้วยไหนดีเนาะ หรือจะคนละถุงค่ะ มาค่ะ ใครอยู่ใกล้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ถุงก็ใส่ ใส่ถ้วยก็ใส่นะคะ แบ่งปันกันไปค่ะ ของอร่อยหายากนะคะ ทุกท่าน มาจ้าพี่น้อง ไผอยู่ใกล้ก็มาซิมนำยายดาวเด้อค่ะ มาช้าหมดอดนะคะ กับข้าวบ้านนี้ขายดีค่ะ เอามาฝากทุกๆท่านจ้า